สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวกุ้งจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวให้กินนะคะ ของทางภาคเหนือเนาะ หลังจากห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ พอดีติดปีใหม่นะคะเปล่าค่ะ พอดีไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ช่วงนี้ยุ่งๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเมนูแรกของเราหลังจากปีใหม่มาก็จะเป็นเมนู ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแห้งนะคะ แช่น้ำนะคะ ใครเพิ่มความเผ็ดก็จะใส่พริกนะคะ ที่เราแช่ไว้เนาะ แล้วก็จะมี หอมนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ค่ะ แล้วก็โขลกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะ เอ่อ import จากตลาดแม่ต๋ำเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วเนาะ แบบว่าเราก็จะไม่เอาละเอียดมาก ก็จะเอาหยาบๆนะคะ เราก็จะใส่น้ำพริก น้ำเงี้ยวนี่นะคะ ลงไปเนาะ แล้วก็จะโขลกตามให้เข้ากันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะ ค่ะ หลังจากตำพริกพริกแกงกับพริกใส่เสร็จแล้ว เราก็จะเอาหมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปเลย แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่หอมลงไปผัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำพริกที่เราตำไว้นะคะ ผัดแค่ให้มัน น้ำมันของน้ำพริกมันออกแค่นั้นเอง ค่ะ เราก็จะผัดประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ลงไปเลย อันนี้จะชอบน้ำเยอะๆเนาะ เติมลงไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็หม้อของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะใส่ลงไปเลย น้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเราใส่เนื้อหมูเอ้ยซี่โครงหมูไปแล้ว เราก็จะมาปรุงเครื่องค่ะ รสดี น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ปรุงรสนะคะ คือเราปรุงรสเสร็จแล้วเราก็จะชิมให้มันโอเค ได้รสชาติที่เราบอกว่าเฮ้ยโอเคแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะ ใส่หมูเอ้ยไม่ใช่ใส่ไก่ลงไปต่อนะคะ เราปรุงรสเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่เอ้ยใส่ตีนไก่ลงไปนะคะ อันนี้เป็นดอกงิ้วนะคะ แช่น้ำไว้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดอกงิ้วนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องต้มใช้เวลาในการต้มนาน ค่ะหลังจากมันเดือดแล้ว เราก็จะใส่ เลือดนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันข้นนิดนึงนะคะ อันนี้กุ้งจะไม่ใส่เลือดไก่ที่มันเป็นก้อนนะคะ เพราะว่ากุ้งไม่ชอบนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะตุ๋นต่อไปให้ ตีนไก่เราเปื่อย แล้วก็ดอกงิ้วเราเปื่อยประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ ค่ะ เตรียมเตรียม ขนมจีนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำยาแล้วก็ทานกันได้เลยนะคะ เครื่องเคียงก็จะมี นี่ หอมผักชีนะคะ หั่นแล้วก็นี่กระเทียมเจียว แล้วก็จะมีมะนาวแล้วก็ พริกนะคะพริกใครที่ชอบกินก็ เอามาใส่ได้นะคะสำหรับกุ้งกุ้งไม่ชอบกุ้งก็เลยไม่ใส่นะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวของเราเมนูสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากลดความอ้วนอย่างเงี้ยนะคะ จัดเลยค่ะ จัดเน้นๆเลยนะคะยังไงกุ้งขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกุ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ